ไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่าครับ
ค่ะ
ดราม่าฟุตบอลไทยก็พักไว้ก่อน
พักแล้วนะคะ
นะครับผมหรือจะไม่พักจะไปกันต่อกันก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าเราไปเรื่อง
ค่ะ
ข่าวที่ไม่รู้ว่าจริงไหมแต่ก็มีรายงานออกมานะครับจากฝั่งอังกฤษก็คือ
อื ม ค่ะ
Daily Star นะครับเขารายงานนะครับว่ารูเบน อโมริมนะครับอยากได้กองหน้าเป้ามาร่วมทีมเพิ่มเติมเนื่องจากตอนนี้เนี่ยก็จะเหลือเพียงแค่เบนจามินเชสโกเพียงรายเดียวนะครับแล้วก็ตามรายงานนะครับอันนี้ไม่ใช่ซีนนะครับตามรายงานนะครับบอกว่าปีศาจแดงเนี่ยสนใจจะเซ็นสัญญากับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับกองหน้าตัวเก่าของบาร์เซโลนาที่กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
และเจ้าตัวก็ไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายมาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดซะด้วย
อืม
เป็นไงสุดยอดไหมล่ะบอกแล้วทีมนี้ใครๆก็อยากมาเล่นทั้งนั้น <laughs> ตามรายงานระบุว่าแมนยูไนเต็ดได้ส่งทีมงานไปเจรจากับเลวานดอฟสกี้แล้วซึ่งมีกระแสข่าวด้วยว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยสามารถตกลงกันได้ด้วยแล้วนะครับเนื่องจากนักเตะยังไร้ท่าทีในการขยายสัญญาใหม่กับบาร์เซโลนาแต่นอกจากปีศาจแดงแล้วนะครับก็ยังมีอานาเซอร์จากซาอุดิอาระเบียนะครับที่สนใจ
ค่ะ ค่ะ
เลวานดอฟสกี้เช่นเดียวกันนะครับโดยที่คริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยเป็นคนผลักดันให้สโมสรนะครับดึงตัวเลวานดอฟสกี้มาร่วมทีมนั่นเองนะครับ
ค่ะ อยากได้ไหม
เป็นไงครับ ไม่แต่ เอาจริงมันอยากได้อยู่แล้วแหละระดับเลวาน
ค่ะ
น่าจะเล่นได้เพียงแต่ว่านโยบายสโมสรตอนนี้เขาก็ไม่ได้ซื้อนักเตะที่มันอายุเยอะขนาดนี้ไงแล้วก็
นักเตะที่อายุเยอะใช่
ค่าเหนื่อยก็เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไง
ค่ะ
นะครับแต่ถ้า มาจริงก็เอานะ
อืมถ้ามาก็ดีกับเรานั่นแหละค่ะ
ใช่ ระดับเลวานก็ผมว่า ดูรูปร่างดิ
เขายังเล่นในใช่
ประสบการณ์ตัวเก๋า
เขายังเล่นในระดับแบบระดับสูงสุดได้แบบสบายๆถึงเขาจะอายุเท่านี้นะเพราะความฟิตเอยอะไรเอยด้วยฝีเท้าเขาก็ยังดีอยู่อ่ะ
นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันมันข่าวพวกนี้มันเกิดขึ้นได้
ค่ะ
นะครับผมอันนี้เป็นข่าวรายงานจากฝั่งอังกฤษนะครับผม
ค่ะ
มัน แต่ว่ามันก็เนี่ยแหละ พรีเมียร์ลีกมันจะ รวดเร็วและรุนแรงไง่
ใช
ด้วยอายุอานาม37แล้วอะไรเงี้ย
จะทันเด็กๆไหม
ถึงแม้ว่าสภาพร่างกายมันจะฟิต
ค่ะ
แบบอย่างที่เราเห็นกันแต่ว่า ช่วงหลังๆก็รู้สึกว่าเขาก็จะเจ็บบ่อยเหมือนกัน
ใช่
นะครับผมก็ว่ากันไปครับ
ค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวนะครับแพทริกดอร์กูครับน้องรักของใครหลายคนนะครับโชว์ฟอร์มร้อนแรงจริงครับครอง 6 สถิติของพรีเมียร์ลีกจนเป็นหนึ่งในฟูลแบ็กที่ครบเครื่องที่สุดของลีกในเวลานี้อันนี้ตามสถิตินะ
ค่ะ
ผลงานอันดับหนึ่งหลายด้านเมื่อเทียบกับฟูลแบ็กหรือวิงแบ็กทั้งหมดในพรีเมียร์ลีกนะครับนี่ครับ มีหลักฐานนี่นะครับของ Data MB เนี่ยนะครับ
ค่ะ ชนะดวลคู่แข่งค่ะผ่านบอลสำคัญสัมผัสบอลในเขตโทษนะคะถูกทำฟาวล์แล้วก็ดวลคู่แข่งเฉลี่ยต่อเกมรวมถึงอัตราสร้างโอกาสด้วยนะคะ
โหนะครับเอาชนะดวลคู่แข่งไปแล้ว28 ครั้งหลังผ่าน8 นัดในลีกแล้วก็ยังเป็นฟูลแบ็กที่เอาชนะในการดวลเกมรุกกับคู่แข่งได้มากที่สุด
ค่ะ
ใน 5 ลีกใหญ่ของยุโรปฤดูกาลนี้ด้วยนะ
ค่ะ
โหไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดา
แพทริกดอร์กูของผม
เมื่อกี้มีคุณผู้ชมใน live chat ถามแมนยูมีสถิติอะไรไหมนี่ค่ะ 6 สถิตินะคะ
นี่ไง มาแล้ว ตะลึงอ่ะต้องใช้คำว่าตะลึงนะครับผม
ค่ะ ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ
ติดจังหวะสุดท้ายอย่างเดียวดอกูถ้าจังหวะสุดท้ายคมๆหรือว่ามีสติมากกว่านี้นะผมบอกเลยว่า
ค่ะ ค่ะ
รอดูได้เลยตัวนี้ <laughs> คุยซะแล้วอ่ะ
คุยไปก่อนนะคะ เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้เดี๋ยวรู้กัน <laughs> นะคะอ่ะ
เจอไบรตันด้วย
ใช่ เจอไบรตันด้วยเหมือนของแสลง
ครับ ของแสดง